ยังไม่ได้ตังค์เลย สวัสดีค่ะ ที ซี สาขาจุฬาสิบสอง จ่ายไปให้ก่อน ที ซี สาขาจุฬาสิบสอง นะคะ มีงานติดตั้งหน้ากระจัง MAZDA3 นะคะ ตัวนี้ของปี สองพันสิบสี่
บ้าน
จะเป็นลายแบบนี้นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ
เปิดไล่ๆก็ร้อนเนี่ยมัน แล้วขั้นกดลงแล้วขั้นดึงออกสี่มาสี่มา เอาไปเจอบีเอ็ม เคยเห็นมันเคยเปิดฟ้ากระโปรงบีเอ็ม ว่า บ่ บีเอ็มพวกรุ่นใหม่ๆมัน
หน้ากระจังตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ มีค่าติด ห้าร้อย
ถ้าหมองเปิดจะตาแตกไอ้ที่เลย
จะเป็นลายคล้ายๆ ลายคล้ายๆตัว วาย อย่างนี้นะคะ สีดำ
ผมจะเสียแต่งให้
ถ้าของเก่าลูกค้าจะเป็นลายขีดๆนอนๆนะคะ ตัวนี้จะดูสวยกว่า สินค้าใกล้หมดแล้วนะคะ ติดต่อได้ที่ ที อาร์ ซี จุฬาสิบสอง ศูนย์แปดห้าสามห้าสองหนึ่งห้าหกศูนย์ นะคะ ย้ำอีกรอบนะคะ หน้ากระจัง MAZDA3 สำหรับปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท ค่าติดตั้งต่างหากนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ขอบก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวตะแกรงจะเป็นแบบตัว วาย เลยนะคะ
มาเอาสเกิร์ตครับ จองตรงไหนได้
ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ไม่รวมค่าติดตั้งติดต่อได้ที่ ที อาร์ ซี จุฬาสิบสอง ศูนย์แปดห้าสามห้าสองหนึ่งห้าหกศูนย์ นะคะ อันนี้ใส่โลโก้ Mazda นะคะ ตัวนี้สำหรับติดตั้งตัวไม่ท็อปนะคะ ถ้าตัวท็อป เขาจะมีเป็นกรอบเซ็นเซอร์ด้านหน้าจะใส่ด้วยไม่ได้นะคะ ก็ให้ดูภาพรวมประมาณนี้นะคะ ย้ำเบอร์ติดต่ออีกรอบนะคะ ศูนย์แปดห้าสามห้าสองหนึ่งห้าหกศูนย์ จะโทรมาหรือว่าจะแอดเป็นไลน์ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ